ครับ
ฮัลโหล
ครับผม
ลุงหงอกใช่ปะคะ
ไม่ผิดครับ
ฮะ
ไม่ผิดครับ
ค่ะดิฉันโทรมาปรึกษาค่ะ
ครับ
ปวดหัวเข่าข้างขวาค่ะ
สบายมากครับ
ค่ะ
จะเก็บไว้หรือว่าจะให้เอาออกครับ
ฮะ
จะเก็บเอาไว้หรือว่าจะให้เอาออกครับ
เอาออกค่ะ
ดีมาก มีหูฟังหรือยัง
อยู่ฟังค่ะ
เก่งมาก ถามว่ามีหูฟังหรือ small talk หรือยัง
อ๋อมีแล้วค่ะ มีมี
พร้อมน้ำดื่มมีหรือยัง
อะไรคะ
น้ำพร้อมดื่มมีไหม
น้ำ น้ำพร้อมดื่ม
มีไหม
มีค่ะ
ดีมาก เตรียมให้พร้อมนะ
ค่ะ
อ่ะ ทีนี้ในมือถือของเรา มี YouTube ไหม
มีค่ะ
มี Facebook ไหม
เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กคืออะไร
Facebook ไม่มี โอเค TikTok มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี มี ไลน์ไหม
มีค่ะ
เก่งมาก อ่ะ จำตัวเลขนะ
ค่ะ
สองสองจุดเจ็ด
สองสองจุดเหรอ
ใช่
จุดเจ็ด
ครับ แอดไลน์มานะ
ค่ะ
เก่งมาก
สองจุดเจ็ดแค่นี้เหรอคะ
ใช่ แต่ฟังให้ดี เมื่อ
ค่ะ
มีของครบแล้วนะครับ นี่นะ
ค่ะ
นัดเวลาในไลน์กับทางเจ้าหน้าที่แอดมิน เดี๋ยวเขาจะเตรียมความพร้อมของฝั่งลุงหงอก แล้วทางเราก็จะได้รับการช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
โอเค นอกจากปวดเข่าแล้วมีอะไรอีก
ไม่มีค่ะ
เก่งมาก อยู่ที่จังหวัดอะไร
ไม่เป็นไรเลยฮะ
อยู่จังหวัดอะไร
สมุทรปราการค่ะ
รู้จักลุงหงอกได้ยังไง
ก็ดู YouTube เนี่ยแหละค่ะ
ดีมาก <laughs> เอ่อ แล้วก็
เก่งเก่งมาก
ต้องอยู่ในสถานที่ที่เงียบกว่านี้นะ นี่มันเสียงดังไป
ใช่ ก็คือ ก็คือที่วัดมีงาน
โอเค เอาล่ะ นั้นเดี๋ยวไปนัดในไลน์ให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
นัดให้เรียบร้อย เสร็จปุ๊บก็เอาเข่าที่ปวดนี่แหละ เอาความรู้สึกมาทิ้งที่ลุงงอก
โอ้ย
นะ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 
ค่ะ
นัดให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุยกับลุงหน่อยทีนะครับ
ค่ะ
ห้ามหนีนะ
ค่ะ
โอเคแล้วเจอกัน
สวัสดีค่ะ
ไหนทวนไลน์สิ ทวนสิ
ดูก่อนจ้า